ISUZU นะครับ หนึ่งจุดเก้า Z Space Cab Highlander นะครับ ปี ยี่สิบสอง ค่าตัวเพียง สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะครับ เรายังมีรับประกันหลังการขายให้อีกนะครับ สอง ปีนะครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะ มะ เอส พี Center Car ของเบ้งนะฮะ แล้วก็วันนี้เราอยู่กันที่เดิมเลยนะฮะ สาขาสองนะครับ เสรีไทย หกสิบสี่ ท้ายซอยขวามือนะครับ วันนี้นะฮะมีกระบะ All New นะครับ ตัว Highlander มาแนะนำนะฮะ แล้วก็เป็นตัวแคปด้วยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์หลักหมื่น ค่าตัวนะ ประหยัดกว่าป้ายแดงเยอะเลยนะครับกับคันนี้เพียง สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ ISUZU นะครับ หนึ่งจุดเก้า Z Space Cab Highlander นะครับ ปี ยี่สิบสอง ตัวเครื่องยนต์นะฮะ ดีเซล หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ อ่ะ มาดูในส่วนรายละเอียดตัวรถนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้านะครับ สองชั้น เขี้ยว สองชั้นแบบนี้นะครับ มีในส่วนตัวไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยวนะครับ part ด้านข้างเนี่ย เส้นสายสวยๆเลยนะครับ ไม่มีลักยงลักยิ้มนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวยางนะครับ คันนี้ได้เป็นยาง Bridgestone นะครับนะ มาจากโรงงานเลยนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด สีอลอยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ ช่วงลงช่วงล่างต่างได้เดิมหมดนะครับ โลโก้ Highlander นะฮะ จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้ได้บันไดนะครับ จากโรงงานเลยนะฮะ ดีไซน์มาสวยมากนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูภายในกันหน่อย ตัวนี้นะครับ ภายในก็ถือว่าสวยงามนะฮะ กุญแจรีโมทนะครับ พวงมาลัยสามก้านแบบนี้นะฮะ แล้วก็เลขไมล์เพียง หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ จอนะครับ Apple CarPlay Android Auto นะฮะ เกียร์ manual นะครับ หก speed นะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อย ด้านท้าย cab นะฮะ ก็กว้างขวางเลยนะครับ ตัวรถต้องบอกได้เลยว่านะครับ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะ สวยๆ สวยๆเลยนะครับนะ แล้วก็ในส่วนตัวด้านท้ายนะฮะ กระบะบางๆเลยนะฮะ ไฟท้าย แอล อี ดี แบบนี้นะครับ มีโลโก้ ดี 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 ไอ นะฮะ ตรงนี้ แล้วก็มีกล้องถอยหลังนะครับ ติด liner มาให้เรียบร้อยนะครับนะ อันนี้ liner จากศูนย์เลยนะครับ ตะคงตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆ เดิมๆนะฮะ ต้องบอกได้เลยว่านะครับ ลูกค้าที่ได้คันนี้ไปนะ คุ้มแน่นอนนะครับ กับตัวรถนะครับ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน นะ ถ้าป้ายแดงอยู่ประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทนะฮะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องหน่อยสักครู่นะ อ่ะนะฮะ ตัวนี้ต้องบอกได้เลยว่ามันเป็นตัวเครื่อง Blue Power นะครับนะ ประหยัดน้ำมันนะฮะ ถ้าเป็น หนึ่งจุดเก้า เนี่ยนะครับ ประหยัดมากๆเลยนะครับ ตัวห้องเครื่องน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะฮะ แก้มเดิมๆนะฮะ คานหน้าห้องเครื่องใสกิ้งเลยนะครับ นะ สะอาดมากนะครับ ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะฮะ บอกได้เลยว่าใครได้ไปนะ มั่นใจได้เลยว่ารถของเรานะครับ รับประกันนะฮะตัวบอดี้โครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย แล้วก็เรายังมีรับประกันหลังการขายให้อีกนะครับสองปีนะครับสนใจยังไงก็อย่าลืมติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ หรือว่าเดินทางเข้ามาดูรถนะครับบัวมา test ได้ได้เลยนะครับที่เสรีไทย หกสิบสี่ ท้ายซอย เปิดทำการทุกวันเวลา เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะฮะลูกค้าต่างจังหวัดแล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศ ฝากด้วยละกัน ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า Z นะครับ Hi-Lander Space Cab เกียร์ manual ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับค่าตัวเพียง สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะครับนะรายได้ สอง เท่าของค่างวดออก ศูนย์บาทได้เลยนะครับฝากด้วยละกันก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของ เอส พี Car หนึ่งแปดหก ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมมะ เอส พี Center Car ของเบ้งนะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนมาชมกันใหม่คลิปหน้านะฮะว่าจะมารีวิวรถรุ่นไหน วันนี้สวัสดีครับ